สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผมวันนี้เป็น unit review ครับ Chief Librarian Tigurius ครับผม เป็นจอมเวทของ Ultramarines นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะหาคนใช้งานยากครับ เพราะว่าใน meta ปัจจุบันในยุคของ 10 Edition เนี่ย พวก Librarian ครับ ตกงาน จะเป็น Librarian ธรรมดา Librarian Terminator Armor หรือกระทั่งเป็น Chief Librarian ครับ ก็ค่อนข้างตกงาน มันมี leader ที่ดีกว่า หรือบางทีก็ไม่มี leader เลยครับ ส่วนใหญ่แล้ว Librarian เนี่ยจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อคุณเอาไปเป็น leader เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปใช้โดยเดี่ยวเนี่ย มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ พอ leader ก็ต้องไปแข่งกับพวก Lieutenant ที่เป็นร้อยโท พวกกัปตันฮะ แล้วถ้าเกิดต้องเทียบระหว่างกัปตันกับตัวของ Librarian เนี่ย กัปตันมันคุ้มกว่าเยอะอะดังนั้นเนี่ย การใช้ Chief Librarian Tigurius เนี่ยครับ จึงเป็นการใช้แบบเอาความชอบส่วนตัวเป็นหลักนะครับ ไม่ได้เน้นว่าการใช้งานจริงจัง แต่ถามว่ามันน่าเล่นไหม มันน่าเล่นครับ เพราะอะไรไปดูกัน อันดับแรกครับ เกราะของมันคือ Power Armor เลย ตัวนี้เนี่ย แล้วก็เป็น Invul Save 4บวกตามสไตล์ Librarian ครับผม ก็ถือว่าอึดอยู่นะ ในฐานะที่เป็นพวกตัว Leader มี Invul Save ถือว่าดี ส่วนความถึกเรื่องเกราะ Toughness 4 Save 3บวก Wound 4อ่ะ ขึ้นมาหน่อยเป็นหัวหน้าเนาะ ก็ถือว่าตายไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเล่นจริงก็ต้องไงต้องมีพวกลูกน้องอ่ะเอาไป lead เพราะไม่งั้นเนี่ย ไปตัวเปล่าๆโดนยิงก็ปลิวครับ Wound 4 Invul Save 4เนี่ย ไม่น่าอยู่นานนะผม ต้องมีพวกแบบบอดี้การ์ดไป lead ใครสักกองเนี่ยจะดีกว่าครับผมตัวนี้นะ ถัดไปครับก็คือเรื่องของ Ranged Weapon Bolt Pistol ข้ามไปครับ ปืนปกติ ที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของ Storm of the Emperor Wrath ครับผม มีแบบ With Fire กับ Focus with Fire ถ้าแบบโฟกัสเนี่ยครับ มันทำ damage ทั้งหมด 2d6 ครั้งครับผมโจมตี 2d6 ครั้ง แต่ระวัง Hazardous ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันออก 1 ก็ตุ้มใส่หน้านะครับผมระวังด้วย ความแม่น 2 บวกถือว่าแม่น แล้วก็ AP -2 Strength 6 damage 2คือแรงนะ สมมติว่าคุณยิงแบบ Focus with Fire ไปเนี่ย แล้วมันออกฮิตสัก8นัดนะครับ16 damage เลยนะครับ ถือว่าแรงอยู่ และที่สำคัญคือมันเป็น Blast ด้วย Blast คือถ้าเกิดศัตรูเนี่ยมีจำนวนตัวเยอะๆ เช่นแบบ Termagant Imperial Guard พวกหน่วยที่แบบมี 10 ตัว 20 ตัวเงี้ยฮะ ไอ้ท่านี้คือคุ้มค่ามาก มันเป็นตัวที่ไม่ใช่ meta ก็จริง แต่ถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่มันได้เปรียบ เช่นเจอลูกน้องเยอะๆเนี่ยครับ ไอ้ตัวของ Chief Librarian ตัวนี้เนี่ย เวทมันดีนะ ในการเคลียร์ลูกน้องเยอะๆครับผม นี่คือจุดที่มันทำได้ดี แต่ถ้าเกิดเจอแบบหน่วยละ 5 หน่วยละ 3 เจอแบบตัวใหญ่ๆวิ่งมาเนี่ยฮะ อันนี้ไม่ใช่จุดที่มันถนัดครับผม ดังนั้นใช้คนที่ถูกกับงานครับ จะทำให้มันใช้งานได้คุ้มค่ามากกว่านะครับ ส่วนท่าของเขานี่ก็ใช้เป็น Focus with Fire เหอะจำนวนนัดมันเยอะกว่า ยังไงก็คุ้มกว่า แค่ระวังเจอ Hazardous ก็พอ แล้วถ้าเกิดว่า เป็นเป้าที่เราทำงาน Oath of Moment ไว้ ก็สบายผมออกหนึ่งก็ reroll ใหม่ จะได้รอดจากการโดน Hazardous นะครับ โอเคต่อไปครับผม Melee Weapon ตอนแรกคิดว่า เฮ้ย เป็น Librarian เนี่ย melee จะห่วยหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ครับ เขามีอาวุธพิเศษครับ ชื่อว่า Lord of Tigurius ครับผมโจมตี 5 ครั้ง แม่น 3 บวก Strength 7 ตี Terminator ที่ 3 บวกเลยเหรอ AP -2ก็เหมือนครับ Invul Save อะแล้ว damage D3 ที่ตีใกล้เก่งนะเนี่ย คือคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเอามาเล่นจริงจะเอาไว้ lead กลุ่มกองไหนดี ก็บอกเลยว่า lead กองตีใกล้ก็ได้ เพราะว่าเราใช้เวทยิงเปิดแล้วก็วิ่งเข้าไปพร้อมกับลูกน้องครับ ในการตีเขานะฮะ เป็นตัว Librarian ที่ค่อนข้างดีทีเดียว ทั้งเรื่องของการทำ damage เป็นวงกว้างใส่ unit ตัวเล็กๆ ด้วยไอ้ท่า Storm of the Emperor Wrath แล้วก็ในระยะประชิดก็มีท่าของ Lord of Tigurius ที่ตีค่อนข้างแรงอยู่เช่นกันครับ Ability ครับผม Oath of Moment แน่นอนอยู่แล้ว Leader ก็ต้องมีไม่งั้น lead ไม่ได้ Hood of Hellfire ครับ ถ้าโมเดลนี้ทำการ lead unit ไหนก็ตาม unit นะครับจะมี Feel No Pain 4บวก เมื่อโดน Psychic Attack และ Mortal Wound โอเค อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยทำให้ผมเลือกว่าเอาไป lead อะไร เพราะว่า Psychic Attack เนี่ยมันไม่ค่อยเจอกันบ่อยๆ นี่คือเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ Mortal Wound เนี่ยมีโอกาสโดนได้ unit อะไรที่จะโดน Mortal Wound และเจ็บปวดที่สุด unit ที่มี Invul Save เพราะงั้น ถ้าเอา Tigurius ไป lead ครับ lead ทัพที่มี Invul Save ผมจะช่วย save เรื่องของ Mortal Wound ได้ จะได้คุ้มๆนะฮะ มันจะได้เรื่องของ Feel No Pain 4บวกเวลาโดน Mortal Wound นี่คือข้อดีมากๆ แล้วก็ถัดไปครับผม Master of Prescience ถ้าเกิดใครโจมตี unit เราครับ-1 hit roll เช่นเขาโจมตีด้วยยิงเข้ามาก็ตามมันบอกว่า and attack นะ ยิงเข้ามา-1 hit roll ใช้ดาบฟันเรา-1 hit roll ครับผมทำให้ unit เราตายยากขึ้น มันก็นั่งรวมเรื่องของการป้องกันตัวได้ค่อนข้างดีนะ-1 hit roll เนี่ย ก็คือ save ไปได้เกือบ 17%เลยนะ โอกาสที่จะโดนเนี่ย แล้วมีแถมคือ gem ที่กำหนดครับด้านล่างใช้ฟรีมีอะไรบ้างก็มี Counter Offensive Fire Overwatch Go to Ground Heroic Intervention ครับผม พวกนี้เสียเนี่ยนะ ถ้าเกิดกดใช้ใน unit ที่ Tigurius เป็น leader ครับ ใช้ฟรี เริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย lead ใครดีวะ Leader ครับ lead อะไรได้บ้าง Assault Intercessor Bladeguard Veteran Desolation Devastator Intercessor Squad Sternguard Veteran แล้วก็ Tactical Squad ครับผม อย่างที่บอกครับ เนื่องจากว่ามันทำให้เรามี Feel No Pain 4บวกเวลาเจอพวกแบบ Mortal Wound แล้วก็ Psychic Attack ไอ้ Psychic เนี่ยตัดไปไม่โอกาสเจอไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ แต่ Feel No Pain 4บวกเวลาโดน Mortal Wound เนี่ย บอกเลยว่ามันเหมาะกับ Bladeguard Veteran มาก คือ Bladeguard Veteran ครับ ถ้าไม่โดนพวกแบบไอ้ Mortal Wound กับ Devastating Wound เนี่ย เอาลงยากอยู่เพราะมันมี Invul Save 4บวก แล้วตัวที่มัน Invul Save 4บวกเนี่ยมันช่วย save เรื่องของโอกาสตายด้วย ดังนั้นถ้าถามผมนะ ตัวของ Tigurius เนี่ย lead Bladeguard Veteran ค่อนข้างคุ้มครับผม แจก Feel No Pain 4บวก Mortal Wound ให้เพื่อนเนี่ยคือแบบเหมาะกับมากกับทัพที่มันมีเรื่องของ Invul Save เพราะมันแพ้ Mortal Wound ไง ส่วนทัพอื่น Assault Intercessor ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ จะเอาไปวิ่งตีมันก็ได้แหละ เพราะว่ามันก็ตอบโจทย์เรื่องของ พลังไอเวทมนต์อ่ะยิงหมู่แล้วก็ Intercessor ที่เป็น Assault เนี่ยมันตีหมู่ตัวเล็กได้ดี แต่พวกนั้นเล่นกองเล็กอะกอง5 lead ไปก็ไม่คุ้ม แต่ Bladeguard เนี่ยมันเล่นกอง6ได้แล้วมันเอา Tigurius ไป lead เนี่ยมันคือคุ้มมาก Desolation ตก meta ไปแบบตลอดกาลละโดน nerf แหลกลาน Devastator ไม่ได้ใช้ Intercessor พอได้นะ คือคุณเอาไปยืน lead ถูกป่ะ แล้วคุณก็ใช้เวทยิงอัดพร้อมกับเอาปืนยิงรัวๆเนี่ย ถือว่าดีครับผม แต่ก็ถ้าเป็นตัวของ Intercessor วันนี้คู่แข่งอะก็คือ Lieutenant อะร้อยโทมันเก่งกว่า ถ้าเกิดเอาไป lead Intercessor นะ Sternguard Veteran Squad ก็ดีครับ เพราะว่าเรา มันก็ช่วย buff เรื่องของกัน Mortal Wound ได้อะแต่ถามว่าคุ้มไหม มันคุ้มตอนที่คุณเอาไปยิงไอ ไม่ใช่เอาไปยิง เอาไปใช้ความสามารถเจ้มฟรีตอนยิง Fire Overwatch ฟรีอันนั้นคุ้มอยู่ แต่ถ้าเกิด Fire Overwatch ฟรี Intercessor ไหม แล้วแต่ชอบนะอันนี้ Tactical Squad ไม่ค่อยมีใครใช้ก็ข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะงั้นถ้าสรุปนะครับ choice ที่ดีที่สุดของผมในการเล่น Tigurius คือเอาไป lead ตัวของ Bladeguard Veteran ครับผม นั่นแหละ Feel No Pain 4บวกเวลาเจอ Mortal Wound นั่นแหละ Wargear Option ไม่มีครับ เพราะว่าเรามาแบบ Bolt Pistol Storm of the Imperial Ward แล้วก็ Lord of Tigurius เลย 75 แต้ม คุ้มไหม เฉพาะทางครับ เวทมันแรงยิงเป็นเวทกวาดตัวเล็กๆได้ดี เอาไปเล่นได้แหละ ใส่เอามันใช้คำนี้ดีกว่า คือไม่ใช่ตัวที่แบบว่าเฮ้ยต้องหามาใส่แบบพวกแบบ Calgar Guilliman นะ แต่ถ้าเกิดชอบเล่น Ultramarines แล้วชอบทัพนี้เนี่ย ใส่ Tigurius ก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับผมเอามา lead พวกแบบ Bladeguard ก็เท่ดี ตามนี้นะครับ โอเค คลิปนี้จบแล้ว ถูกใจก็ไลค์ subscribe ไว้ ถ้าใครอยากได้โมเดลก็สั่งซื้อได้ในลิงก์ตรง description ครับผม เราลงให้หมดแล้วสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ